Lottobanban สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีสถิตินะคะ วันที่ 28 ตุลาคมมาฝากกันนะคะก่อนอื่นเรามาดูวันที่ 27 กันก่อนทุกคนวันนี้ต้อง ขอตบมือให้สถิติของเราตัวนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะปังอยู่นะสำหรับ 3 ตัวเนี่ยแตกในตารางนะคะ วันนี้นะคะ Lottobanban ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ 35 เด่นของเราที่ Lottobanban ฟันไปก็ ปังมากนะทุกคนถือว่าปังมากนะคะคือไปทุกฮานอยแล้วก็ลากแตก2ฮานอยเลยทุกคนลากแตกหมายความว่าเอาเด่นนะคะลากแบบ35เขาเรียกว่าอะไร350 351 32อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือเอาเด่นลากใช่ไหมเด่น35นะคะ ถือว่าปังมากค่ะเรามาดูผลงานของเราวันที่27กันค่ะสำหรับพิเศษของเรานะคะตัวเจาะอาจจะไม่มาแต่ว่าลากแตกนี่แตกพลังนะคะ พิเศษของเรา35223นะคะ35นะคะเราได้เด่นไปนะคะเด่นแล้วก็ลากแตกไปทุกคนนะคะ นี่นะคะลากแตกไปนะคะสำหรับเด่นคนสำหรับสายรูดนะคะก็ สำหรับสายรูดก็ได้ไปเลยนะคะ5นะคะหลัก5นะคะแล้วก็ได้หลัก3ข้างล่างอีกคือเด้งบนล่างเลยนะคะ เด้งบนล่างเลยนะปังจริงๆนะคะปังมากนะคะตบมือนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับปกติของเรานะคะปกตินะคะปังๆเลยตรงนี้นะคะ53885นะคะ53885นะนะคะ538เราได้เน้นเราได้เจาะเน้นๆไป1ตัวนะไปทีละอย่างนะทุกคนวันนี้ค่อนข้างปังนะคะพูดไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะคะ <laughs> เราได้85ตรงๆไป1ตัวนะคะ85ตรงไป1ตัวนะ38ตรงนี้ตารางตรงนี้เราต้นบ้านจับให้แค่085ทุกคนนะนะน่าจะทำไมเราไม่จับตรงนี้เดี๋ยววันนี้เราจะจับตรงนี้นะคะเราจะจับตรงนี้กันนะคะ นี่นะคะ385นะคะลากแตกอีกทุกคนนะคะ35ลากแตกอีกแล้วต้นบ้านฟัน35นะตัวเด่นนะคะ นี่นะคะลากแตกไม่พอสำหรับสายรูดเนี่ย35เด้งบนล่างอีกทุกคนนะคะ35เด้งบนล่างนะคะ เด้งอีกนะคะนะคะปังจริงๆนะคะ มากันต่อค่ะสำหรับ VIP นะคะ VIP 412 412 34นะคะ412 34เราได้ตรงๆไปอีก1ตัวแล้วก็เน้นๆด้วยทุกคนนะคะเน้นๆตรงๆไปอีก1ตัวนะคะ34นะคะ34 34นะคะสำหรับสายรูดก็ได้เลยนะสายรูด35ไปทุกฮานอยค่ะสำหรับ35นะคะ เน้นๆเจาะเราได้2ที่เลยนะคะก็ปังมากนะสำหรับวันนี้ก็เริ่มบ้านก็ดีใจมากนะคะ 3ตัวก็ใกล้เคียงมากนะทุกคน350 850มันก็มา352 853อะไรไปอย่างนั้นนะคะวันนี้เรามาจับ3ตัวพร้อมกันใหม่นะคะแนวทางวันนี้อาจจะไม่ได้ผิดแปลกไปกับวันที่27มากนักแต่ตำแหน่งย้ายค่ะตำแหน่งย้ายนะคะมาเรามาลองดูกันนะคะสำหรับวันที่28นะคะ วันที่28สำหรับ แฟนๆของต้นบ้านยังไงก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ต้นบ้านด้วยนะคะยังไงก็ขอบพระคุณมากสำหรับใครที่กดแล้วนะขอให้ปังๆหมานๆนะคะยังไงก็ใช้สติในการรับชมนะต้นบ้านก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะก็เลขก็มีเข้ามีหลุดนะอ่านคำเตือนด้านล่างด้วยนะคะแล้วต้นบ้านมีคำเตือนทุกคลิปนะคะ มาต่อกันเลยทุกคนวันที่28นะคะเราต้นบ้านได้ตามนี้นะทุกคนสำหรับตารางนะคะ8 9 0 3 4 5นะทุกคน8 9 0 3 4 5นะคะ8 9 0 3 4 5มาเจาะกันเลยค่ะก็จะได้89นะคะ89 80 85นะคะ39 30แล้วก็35นะคะ ต่อด้วย49 40แล้วก็45โอเคค่ะ49 40 45นะคะตัวกันนะคะแล้วตัวบ้านก็จะกันเป็นหลัก6ให้นะวันนี้นะคะ ก็จะกันเป็น68นะคะ63แล้วก็64นะคะ ประมาณนี้68 63 64นะคะเดี๋ยวเราจะลองจะฟันตัวที่ชอบให้ด้วยนะคะวันนี้นะลองติดตามกันดูนะคะมันจะ มาไม่มานะคะมาเรามาดูตำแหน่งเด่นกันแล้วตัวบ้านพรุ่งนี้ฟันนี่เลยค่ะ ฟัน80นะคะตำแหน่งนี้เลยนะคะ80นะคะ80ตำแหน่ง80เรามาดูกันค่ะหลัก8ก็จะมี89นะคะ80นะคะ85นะคะ หลัก0ก็จะมี80 30แล้วก็40นะคะ80 30แล้วก็40โอเค นะคะ สำหรับตัวที่เราบ้านชอบนะคะ ชอบโดยส่วนตัวทุกคนชอบเลขเดิมเลขที่มันเคยแตกก็คือ83แล้วก็03นะทุกคน83และ03มันเน้นให้อยู่แล้วทุกคนนะคะ03นะคะ83ก็ไม่แน่นะทุกคนมันอาจจะมาอีกก็ได้นะคะยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ03 04อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเด่นนะพวกนี้ทุกคน มาค่ะ3ตัวเรามาลองจับ3ตัวกันค่ะ 3ตัว นะคะเราจะมาลองจับมาแล้วมาตำแหน่งที่มันแตกเมื่อวานนี้นะคะตำแหน่งที่มันแตกนะ803ทุกคน803เอ้า803 803 805นะคะ ที่เขียนไว้นะทุกคน ก็จะมี904 640นะคะ ก็หลักศูนย์ก็ถ้าดูตาม3ตัวเนี่ยหลักศูนย์ก็ค่อนข้างเด่นนะเพราะต้นบ้านเอา center ตรงนี้เป็น center ในการจับ3ตัวนะคะยังไงทุกคนก็สามารถจับ3ตัวเพิ่มเติมได้นะบางคนจับเลขเก่งกว่าต้นบ้านอีกนะคะก็เอาสถิติของต้นบ้านเนี่ยไปลองปรับใช้กันดูนะคะก็ประมาณนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้นบ้านเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะสำหรับใครที่อยากเข้าห้องก็ยังเหมือนเดิมนะคะทักไลน์แล้วต้นบ้านได้เลยนะคะ ประมาณนี้ทุกคนยังไงแล้วต้นบ้านก็ฝากไว้ด้วยนะคะพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันต่อไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนสวัสดีค่ะ